พระองค์คิดไว้หรือไม่ สมภารวัย50เศษกราบทูล เป็นคนเดียวกัน
แม่เป็นห่วง
เอาอย่างนี้นะ
จ๊ะเอจ๊ะเอ
ท่านพูดธรรมดาก็ได้
จ๊ะเอ
ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ ชื่อและโคตร
อะไรอะทองแท้แย่งซีนอะ
เป็นสิ่งสมมุติ ท่านอย่าไปยึดติดกับสิ่งสมมุติเลยนะ
มันจะเฝ้า เดินตุปัดตุเป๋
ข้าพระองค์ต้องการจะรักษาโบราณราชประเพณี พระเจ้าค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวโตแน่เลย
คือเหตุผลของท่านพระครู ที่ท่านให้เหตุผลมาก็ดีอยู่หรอกนะ
นมเหรอพี่ใส่ไว้ใน
แต่ท่านอย่าลืมว่า
มันจะดมดมดม
ขณะนี้เราเป็นใคร ท่านเป็นใคร เราทั้งสอง มีความเท่าเทียมกันในทางธรรม มีอาจารย์องค์เดียวกัน ตัดความหลงในสงสารได้เหมือนกัน ถ้าท่านคิดว่า เราเป็นกษัตริย์และพูดกับเราด้วยคำราชาศัพท์ เราก็คงต้องพูดราชาศัพท์กับท่านเช่นกัน
อันนี้ฉลาดนะเนี่ยอยากรู้อยากเห็นอยู่ตัวแรก
เพราะใน7 ชาติที่ท่านระลึกได้นั้น
เฮ้ยเฮ้ยไปลองกินน้ำด้วยเฮ้ย
ท่านก็เคยเป็นราชามหากษัตริย์ไม่ใช่หรือ
เฮ้ย
เราเองก็ระลึกชาติแต่หนหลังได้7 ชาติเท่ากับท่าน
ดมและดมและดม ฉลาดสุดแล้วเนี่ย เป็นแมวที่กล้าหาญมาก
ฉะนั้น เราสองคน จึงแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย
เฮ้ย
แล้วทำไม จะมาติดอยู่กับสิ่งสมมุติ
ขายังไม่แข็งแรง
ถ้าเช่นนั้น
ยังสงกสงแงก
กระผมพูดธรรมดาก็ได้ขอรับ ท่านพระครูยอมจำนนต่อเหตุผลที่พระเถระเจ้ากล่าวอ้าง
ถอยกลับหรือจะเดินหน้า
ดีแล้ว ทีนี้อยากรู้อะไรก็ถามมาได้
อยากรู้อยากเห็นเจ้าแมวน้อยอยากรู้อยากเห็น
เรามีโอกาสดีแล้ว ที่ได้มาสนทนากัน
ไม่ได้กลัวเลย
ต่อหน้าครูบาอาจารย์
อย่านะ อย่านะ
และยังมีพระบัวเหียว ผู้ซึ่งจะเป็นผู้เปิดเผยความจริงนี้
หืม หืม หืม
ให้ชนรุ่นหลังรู้
หืม
เราไม่อยากให้มีการเข้าใจราชวงศ์จักรีผิดๆ ทุกวันนี้ มีคนจีนจำนวนมากที่ยังเชื่อว่า เราถูกสำเร็จโทษ ด้วยสหายร่วมสาบานของเราเป็นผู้บงการ แสดงว่าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ท่านถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นั้น ไม่เป็นความจริงใช่ไหมขอรับ พระเถระเจ้าตอบว่า มีการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์จริง เพียงแต่ คนที่ถูกสำเร็จโทษไม่ใช่เรา